สวัสดีครับ อยู่กับผม Tammy ครับ วันนี้นะครับผมผมจะมาพาทำความสำเร็จความชำนาญธาตุนะครับผมก็คืออันนี้นะครับผม โผบินไปกับสายลมนะครับผมทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าอย่างน้อยหนึ่งครั้งภายในสองวินะครับผม อ่าทำไงไปดูครับ อ่าเรามาเช็คก่อนนะก่อนเริ่มนะครับตอนนี้ มีอยู่ที่ อ่าหนึ่งทับห้านะ อ่า มามาทำรอบนี้กัน
みんなを守るから。グオパー。姿を見せよ。
อ่าเป็นสองแหละแค่นี้ครับเราก็ทำวนไปนะอ่าไม่ยากเลยใช่ไหม ตัวละครที่ใช้ก็เห็นตามนี้นะผมมีบาบาร่านะครับผมเซียงหลิง ฟิเชียลแล้วก็เคยะนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่หาได้นะครับผมซึ่ง ใครหาตัวแปะธาตุไหนได้ดีกว่านี้ก็เอามาใช้ก็ได้ครับผมแต่ว่าอันนี้คือตัวฟรีที่น่าจะมีกันทุกคน อ่าหาไม่ยากเท่านี้เองครับ หากใครที่ชอบนะครับทริคแบบนี้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ